สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้เครื่อง Moisture Balance นะครับ ซึ่งเครื่องนี้หลักการคือการรวมสองเครื่องมือไว้ในเครื่องเดียวกัน เครื่องแรกก็คือเครื่องชั่ง เครื่องที่สองก็คือตู้อบนะครับ ก็คือเป็นเครื่องชั่งที่สามารถวัดความชื้นของสารที่เราต้องการรู้ความชื้นได้นะครับ ตัวอย่างสารที่เราใช้บ่อยๆสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเพลเลตที่ใช้ในการเตรียมยา อันนี้เป็นผงผงยาหรือผงสมุนไพรที่ที่จะใช้เตรียมยานะครับ อันที่สามก็จะเป็นเม็ดยาที่เราใช้ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นแกรนูนะครับที่เราเตรียมสำเร็จ ทีนี้หลักการของเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เครื่องก็จะใช้ตัวแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ที่ใช้สำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะใช้เครื่องกันยังไง เริ่มต้นนะครับ กดปุ่ม on off ของเครื่องก่อนนะครับ อ่า พอเจอหน้าตาอย่างนี้เรากด enter นะครับ กด enter จากนั้นเรานำแพนตัวนี้นะครับ วางบนจาน พอวางไปเรากด enter อีกครั้ง เพื่อเป็นการแทนน้ำหนักของแพนนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์เป็นลูกศรที่ลงมาในในพื้นที่สี่เหลี่ยม ตรงนี้แสดงว่าเราสามารถใส่ตัวอย่างลงมาได้แล้วนะครับ ตัวอย่างวันนี้เราจะเป็นแกรนู เดี๋ยวใส่แกรนูลงไปนะครับ ใส่ตัวอย่างลงไปแล้วเกลี่ยให้ทั่ว ลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าโชว์น้ำหนักของแกรนูเรานะครับ ทีนี้เราสามารถปิดฝาแล้วเครื่องจะทำงานออโต้เลยนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ออโต้ สัญลักษณ์ฮีเตอร์ทำงาน อันนี้คือตัวโชว์เวลานะครับ เวลากับอุณหภูมิ อุณหภูมิที่เราใช้วันนี้คือ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่เครื่องกำลังวัดอยู่นะครับ ตัวนี้คือโหมดที่เราใช้ เราใช้ ศูนย์ถึงร้อย หมายความว่าเราให้แสดงค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นของเรา ถ้าอีกโหมดหนึ่งเป็นร้อยถึงศูนย์ ตรงนี้จะแสดงค่าน้ำหนัก ความชื้นที่หายไปนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหนักสุทธิ หลังจากนั้นเครื่องทำงานออโต้ไปจนกว่าจะขึ้นคำว่า end ตรงนี้นะครับ ก็คือจบการทำงาน เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตำเอขนาดของน้ำหนักของตัวอย่างที่ใส่ในเครื่องนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้เนี่ย สามารถเซตน้ำหนักได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบห้า กรัม ถ้าเราเซตไว้ที่ศูนย์เนี่ยคือน้ำหนัก auto ไปเลย ถ้าเราชั่ง หรือใส่ผงยาไปน้อยกว่า เก้าสิบหก มิลลิกรัม เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ต้องมากกว่า เก้าสิบหก มิลลิกรัมขึ้นไป เครื่องถึงจะทำงาน แต่เราสามารถตั้งค่า target ของเครื่องไว้ได้ว่าเราต้องการน้ำหนัก ที่เราเซตไว้เท่าไหร่ ส่วนอุณหภูมิเราสามารถเซตอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สี่สิบ องศา จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา โดยสามารถเซตอุณหภูมิ ขึ้นไปได้ครั้งละ ห้า องศานะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวอย่างของเรา วันนี้เราจะใช้ตัวอย่างค่อนข้างน้อยนะครับ เพื่อ ลดระยะเวลาในการทำงานของเครื่อง ตอนนี้เครื่องก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เครื่องทำงานถ้าเกิดปัญหาหรือเราต้องการหยุด เราสามารถเปิดฝาให้เครื่องหยุดทำงานได้ทันที จะเห็นสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้นะครับ คือฮีเตอร์กำลังทำงานอยู่ รอสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้สมมุติเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะมีสัญญาณเตือนแล้วจะขึ้นคำว่า N ตรงนี้นะครับ อ่า สมมติเครื่องทำงานเสร็จ เราก็เปิดฝานะครับ จะมีสัญลักษณ์ N ตรงนี้ เวลาตรงนี้ และอันนี้คือค่าความชื้นนะครับ นี่คือค่าความชื้น หลังจากนั้นเราสามารถเอาตัวอย่างและแพนเราออกได้ ตรงนี้นะครับ เราเอา forceps จับ เพราะมันมันยังร้อนอยู่นะครับ เราก็วาง หลังจากนั้นถ้าเราจะวัดตัวอย่างต่อไป เราสามารถกด ซี เอฟ ได้เลยครับ กด ซี เอฟ ตรงนี้ จะขึ้นไปหน้าจอหน้าแรก เหมือน เหมือนตอนแรกที่เราทำนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แพนอันใหม่ลงไป ใส่แพนอันใหม่ลงไปเสร็จ เรากด enter เพื่อแทนน้ำหนัก หลังจากนั้นเครื่องจะ ให้เราใส่ตัวอย่างลงไป เราก็สามารถใส่ตัวอย่างต่อไปได้เลยครับ ทีนี้หลังจากการใช้เครื่องเสร็จทุกครั้ง ทำความสะอาดเครื่องปกตินะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมลงล็อกบุ๊กของเครื่องมือครับ ขอบคุณนะครับ